โอ้ย
ดอกไม้
อุ้ย ดอกไม้ว่าซั่น
อุ้ย ดอกไม้
อุ้ย ดอกไม้เป็นยังไงบ้างอะ กาแฟซองดำได้นะคะ กาแฟซองดำ กาแฟซองแดงนี่สามารถลดพุงได้ค่ะ ไหนเป็นยังไงอะลูก
อุ้ย ดอกไม้
อุ้ย ดอกไม้ อุ้ย สวยไหมลูก สวยไหม โอ้ย มือเดียวด้วยนะพี่ๆ โอ้ย มือเดียวด้วยนะพี่ๆ โอ้ยเนาะ ถ่าย ถ่ายรูปดอกไม้มา เดี๋ยวมามีเปลี่ยนโหมดกล้องให้
เช็ดกล้อง
เช็ดกล้อง เช็ดกล้อง อ่ะ เช็ดกล้องทำยังไงนะ เช็ดกล้องทำยังไงอะลูก เช็ดยังไงนะกล้องอะ เช็ดกล้อง อ๋อ โอเค เช็ดกล้อง โอเค โอเคไป กาแฟมีโปรไหม ทุกคน ทุกคนถามหา อ่ะ นางบีถามจริงๆ ค่ะ คนที่ถามหากาแฟตอนเนี้ย หมายถึงกาแฟตัวไหนคะ ระหว่างซองขาวแดงกับซองดำ เออ อ่ะ ดอกไม้ โอ้ย โอ้ย อุ้ย ปลา มันไม่มีปลาอยู่ในนั้น โอ้ ปลาอยู่ไสมี
ปลา
บ่มีปลา ป้า แม่พาไปซื้อปลาไป แม่พาไปซื้อกระถางปลาไปไหม ไม่ กระถางปลาอันเล็กๆ น่ะ เออ เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่คือที่สุด ตัวนี้ทำให้ข้าวบูด ทำให้ข้าวบูดของแท้ บ่ต้องถ่ายรูปหรอก เว้าดีๆ สิเฮ็ดอีหยัง
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปกันดอกไม้
ถ่ายรูปดอกไม้ จ้ะ จ้ะ ว่าซั่น พุ้น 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 ไปถ่ายทางพุ้น ถ่ายรูปดอกไม้ เอสเปรสโซ่นี่คือที่สุดค่ะ มื้อเจ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่ขี้ แต่เห็นผลอย่างบักคัก จริงค่ะ แล้วรสชาติเข้มข้นไม่ขมใช่ไหมคะ มื้อเจ้าขา รสชาติเข้มข้นไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า ขมจนกินไม่ได้ หรือว่าขมมากๆ ไม่เลยค่ะ กาแฟของน้องบีไม่มีเลยนะคะ แบบนี้ อร่อยกลมกล่อมด้วยซ้ำไป ข้าวบูดนะคะ ตัวเอสเปรสโซ่ ตัวเอสเปรสโซ่นี้เฮ็ดให้ข้าวบูดพร้อมเด้อมื้อเจ้าเด้อ อุ้ย สำหรับตัวอันเอสเปรสโซ่ตัวนี้ หนึ่งห่อมัน 300 490 พุ้นเด้ ราคาข้างหลังซอง เจเดนน่ารัก ขอตะกร้าหน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวเอสเปรสโซ่ ลงจากตึกได้เด้ พาคุณลงจากตึกแบบดิ่งๆ เลยอ่ะ กดลิฟต์ลงมาเลยอ่ะ ไหน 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 ถ่าย ถ่าย เออ เออ เอาถ่ายให้มามี ถ่ายให้มามีหน่อย ได้ไหม
น่ารัก
น่ารัก ไหน น่ารักจริงหรือเปล่า ให้มามีดูหน่อย ไหน น่ารักจริงหรือเปล่า ไหนล่ะ มันคือบ่ติด น่ารักอีหยังเธอนี่
คุณหนู
Already มา นี่พี่ๆ เจ๊จี๊ด นี่เจ๊จี๊ดคือตัวนี้ครับ น่ารัก ถ่ายไปชมไปเอ็นดู แม่น เบิดแล้วค่ะมื้อเจ้าขา เจเดนยังไม่ไปลง ย่าติตีมงนี้ แม่ใส่กางเกงค่ะ ดึง ดึงดีๆ ก่อน นี่ค่ะ
กินน้ำจี๊ดจี๊ด กินน้ำจี๊ดจี๊ด
กินน้ำเจ๊จี๊ด มาตรงนี้ กินน้ำเจ๊จี๊ด จะกินน้ำเจ๊จี๊ด พี่ๆ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ วันนี้ กินน้ำผู้ใดลูก
กินน้ำจี๊ดจี๊ด
กินนิดหน่อย อย่ากินเยอะมาก
กินอันนี้
เทอันนี้ใส่ไหน ใส่นี้
อันนี้
โอเค เจ๊จี๊ด ทุกคนค่ะ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ นางบีบอกเลย หาราคานี้บ่ได้ละจ้ะ กับเจ๊จี๊ด สินค้าราคาสุดพิเศษจังซี่ เด้อมื้อเจ้าเด้อ เดี๋ยวให้แม่กินก่อนก็ได้ มีแอสตาแซนทีนอยู่ด้วยนะคะทุกคน
อันนี้ด้วย
ใส่แอสตาแซนทีนไปนำมื้อเจ้าขา โอ้ ช่วยในเรื่องบำรุงเซลล์ผิวได้อย่างลึก ได้อย่างบักดีเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะทุกคน ผู้ใดที่อยากได้มาเอาไปเด้อมื้อเจ้าเด้อ แต่บอกนะคะ ตอนนี้หมดแล้วค่ะมื้อเจ้าขา ในตะกร้ามีของอยู่ไหม ในตะกร้ามีของอยู่บ่
กีตาร์
มีของอยู่ไหม ในตะกร้ามีของอยู่บ่
กีตาร์
เบิดแล้วทุกคน
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว เย้
เย้
เย้ เย้ เย้
เย้
วู้วู้วู้ เว้าดู เบิดแล้ว ผู้ใดสิเอาบอกนะคะ ทุกคนค่ะ นางบีให้เฉพาะคนที่ขอมาเท่านั้นนะคะ นางบีจะให้เฉพาะคนที่ขอมาเท่านั้นค่ะมื้อเจ้าขา กาแฟเอาพุงออก โอ้ ตัวนั้นซองดำก็ได้ค่ะ เอาจ้ะ หนึ่งคนใช่ไหมคะ กาแฟซองขาวแดงไม่มีนะคะทุกคน นางบีบอกแล้วค่ะ ตอนนั้นว่าให้หมู่เจ้าอันตุนไป สองคนใช่ไหมคะ ที่จะเอา ราคาหนึ่งห่อตัวนี้นะคะ เจ๊จี๊ดอยู่ที่ 390 วันนี้ให้เฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ หมู่เจ้าขา ในราคาแค่เพียงหนึ่งแถมหนึ่ง 200 บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง 200 บาทเท่านั้นค่ะ กับเจ๊จี๊ดตัวนี้นะคะ หมู่เจ้าค่ะ
เจ็ดจี๊ด เจ็ดจี๊ด
เจ๊จี๊ด เจ๊จี๊ด มาเอาไปค่ะ อย่าไปเฮ็ดของแม่ My God ห่วย งึดหลาย เอาด้วยแม่ ใส่ตะกร้าให้แล้ว เบิดอีกแล้ว ป๊าด คุณเทียม ไม่ทันเหรอคะ นี่ไง นี่ไงคะ มันเด้งมาอยู่เนี่ย เนี่ย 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 นี่ มีคน นี่ค่ะ ไปกดเอาจ้า หนึ่งแถมหนึ่ง จากราคาหนึ่งห่อ 290 ตอนนี้หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ที่แค่เพียง 200 เท่านั้นค่ะ ท้าให้ลองเลยค่ะ หมู่เจ้าขา 7 วันเนี่ยลืมมาบอกด้วยนะ ว่ากินไปแล้วเป็นยังไง กินไปแล้วมันคักบ่ เบิดอีกแล้ว โอ้ my god หมดอีกแล้วจริงๆ เลย อู้ เบิดอีกแล้ว เจเดน ทุกคน นางบีให้ 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวนางบีสิไปแล้ว ไปเฮ็ดกับข้าวให้ตากับยายก่อน หนึ่ง สอง สาม ปักหมุดให้แล้วค่ะ ไปเอาเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ปักหมุดให้แล้ว 1 นาทีในการสั่งซื้อ นางบีขอจับเวลานะคะ มันใส่นอกแบบนี้ เริ่มค่ะ 1 นาทีในการสั่งซื้อนะคะ หมู่เจ้าขา เจ๊จี๊ด นางบีจับเวลาแล้วนะคะ ทุกคน ผู้ใดไวผู้นั้นได้เด้อ หมู่เจ้าเด้อ ใครไวคนนั้นได้นะคะ สำหรับสินค้าราคาสุดพิเศษแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ใครไวคนนั้นได้นะคะ นางบีจับเวลานะคะ เดี๋ยวนางบีเติมให้ค่ะ สักครู่ค่ะ สักครู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้อะไรลูก ส้มตำหม่ามี
C'est le ส้มตำ à qui?
ส้มตำหม่ามี
Ça pique ou non?
ส้มตำหม่ามี
Ça pique. Ça pique เป็นเผ็ด
เผ็ดบ่ เบิ่งหมู่เจ้ามันเห็ด
บ่แม่นซอสเศษ สมเศษ
Tu veux faire quoi? Tu veux quoi? Qu'est-ce que tu veux?
ใส่น้ำ water.
ใส่น้ำ water. Et ça, c'est quoi? C'est de
De l'eau.
De l'eau.
ใส่น้ำ water.
Daddy met quoi?
Café.
Non, c'est pas café, c'est เจ๊จี๊ด Ok.
Fini.
C'est fini. Oui. C'est pour qui? C'est pour Jaden ou pour mamie?
Pour Jaden.
Un petit peu, ok?
Un petit peu.
Un tout petit peu, ok? Dis merci, Daddy.
Ah. Ouais, un petit peu.
ชิมได้แต่อย่ากิน
Yeah, un petit peu. It's been big night. Un tout petit peu. Dis un petit peu. Okay.
อยากให้เจเดนตัดผมเหมือนคุณพ่อ
C'est le verre à qui, ça?
ตัดไม่ยากเลยค่ะ แต่เอาไว้ยาวยากมาก
Qui?
มันมีหมูยอแน่
C'est bon?
หมูยอเขาใบตองนั้น บ่เอาซ่อนออกมา
Merci.
บ่มีซ่อน
Tu veux un petit peu?
อ๋อ
Ok? Donne à mamie. Donne le verre à mamie. Yeah.
อันนี้ของมามีเจ๊จี๊ดค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นวิตามินผิว
Attention, hein.
ดื่มได้ทุกช่วงเวลา
มาพี่เดี๋ยว
แซ่บแฮง
ไปกินไข่
ยาย
กินน้ำกันเหรอ
พ่อจะกินข้าวบ่ เอา คือว่าจักแล้วจังซั่น
เอาไปเฮ็ดอีหยังเสียหายหมดแล้วนั่น
ปิ้งตับให้กินอยู่เลย ไอ้สติ๊กบอกกับข้าเจ้าแน่ เอาโอ้ย